Hej då hej då สวัสดีวันครูค่ะ วันนี้เดี๋ยวไปส่งฝรั่งน้อยไปโรงเรียนนะคะทุกคน เช้านี้ติดลบ 24 นะคะ เมื่อคืนหิมะก็ตกแต่ว่า ไม่หนักมากนะ เอ้า <laughs> ล้มเลยเหรอลูก เดี๋ยวป๊าป๊ามารับแล้วครับ เอาลุกขึ้นได้ไหม วันนี้ลบ 23 24 นะคะ ท้องฟ้าเป็นสีชมพูเลยค่ะทุกคนนู่นนะคะ ไม่รู้ว่าสีทองหรือสีชมพูเนาะ แต่ว่าพัชชามองเป็นสีชมพูนะคะทุกคนจ๋า สวัสดีวันครูนะคะ ครูคนแรกของเราก็คือคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คุณตาคุณยายเนาะสำหรับพัชชานะคะ อยู่กับคุณตาคุณยายตั้งแต่เด็กนะคะทุกคน พ่อกับแม่แยกครอบครัวออกไปก็ยังอยู่กับคุณตาคุณยายเนาะด้วยความว่า บ้านคุณตาคุณยายใกล้โรงเรียนเนาะ ก็เลยได้อยู่กับคุณตาคุณยาย เรียกคุณยายว่าแม่นะคะ ส่วน ทุกวันนี้คุณยายยังอยู่นะคะ ส่วนคุณตาก็เสียไปแล้วเนาะ ส่วนแม่ของพัชชาก็เสียไปแล้วตั้งแต่พัชชาเรียนมหาลัยปี 1นะคะ ตอนนี้ก็ร่วม 20 กว่าปีแล้วเนาะ ป๊าป๊ามาแล้วลูก โอ้ยย่อยย่อยย่อย วิ่งใหญ่เลยนะคะฝรั่งน้อย เดี๋ยวส่งฝรั่งน้อยไปโรงเรียนนะคะ ทุกคนค่ะ ส่งฝรั่งน้อยขึ้นรถแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ นางไม่ยอมใส่ถุงมือนะ นางจะถอดออกนะ ไปแล้วป๊าป๊ามารับไปส่งนะคะ แม่ไม่ได้ไปเนาะ เพราะว่าไอ้ ขับรถไม่ได้ <laughs> ขับรถยังไม่เป็นนะคะ ยากด้วยแหละที่นี่นะคะ การที่จะทำใบขับขี่เนาะทุกคนเนาะ หนาวอีกแล้วค่ะ อาทิตย์ที่แล้วนะคะ อุณหภูมิยังบวก 3อยู่นะคะทุกคน เข้าอาทิตย์นี้มา ติดลบอีกแล้วนะ เมื่อวานลบ 18ส่วนวันนี้ลบ 23 24นะคะ อุณหภูมิขึ้นลงแบบนี้ก็ ไม่ไหวนะคะทุกคน สลับกันอาทิตย์นี้อุ่น อาทิตย์หน้าติดลบสูง สูงไม่ใช่สูงธรรมดานะ สูงมากด้วยนะคะ ปีนี้สวีเดนหนาว หนาวมากจริงๆค่ะทุกคน ยอมรับเลย ตั้งแต่อยู่ที่นี่มา 5 ปีนะคะ 5 ปีกว่าเนาะ จะเข้าปีที่ 6 ปีนี้หนาว หนาวที่สุดสำหรับพัชชาเลยนะคะ หนาวที่สุดเลยสำหรับพัชชา เนาะ แสงอาทิตย์ก็ไม่ค่อยจะมีหรอกทุกคนจ๋า ออกมาแป๊บเดียวนี่ปวดนิ้วมือเลยนะคะ ปวดจมูกเลยนะ โอเคนะคะสำหรับวันนี้เนาะพัชชาก็ ขอบ๊ายบายเพียงเท่านี้นะคะทุกคนจ๋า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พัชชาด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เพื่อดูคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ บ๊ายบายนะคะ